ครับผมก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ และท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมอิดสายแทงนะครับ กับน้องๆสายแทงนะครับ ก็ มาตกแม่น้ำครับ เจ้าพระยาครับ พอดีเลิกงานมาเลิกกะดึกเลิกบ่ายกันมาครับ ก็นัดกันมาตกปลาดูครับ เห็นเขาว่ามีปลาดุกแม่น้ำเข้านะครับปลาดุกน้ำจืดนะครับ ก็เลยลองมาตกเล่นดู เดี๋ยวเราติดตามรับชมกันเลยครับว่า จะได้ตัวมาให้นานาได้รับชมไหมครับปลาดุกโอเคครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากันเลย เอาละครับ วิทย์โดนแล้วครับ วันนี้ใส่เสื้อมาคนเดียวครับ สายแทงครับ ตามดูกันครับ อุ๊ย
เข้าไป สายใช่เปล่า ใช่โดนกันเหรอ
อ้าวปลากดครับ มีปลากดปนครับผม วิทย์ โชว์ปลาหน่อยครับผม
ครับคุณน้านะ
ครับปลากดครับ
ปรากฏ
สวยๆครับ เอาละครับโอ้โห กล้องไม่ทันเลยครับปลากินดีครับ ตายโดนอีกแล้วครับ ดูว่า ช่วงนี้หัวน้ำขึ้นครับ น่าจะเป็นปลากดอีกแล้วครับ
ปรากฏครับ มาแล้วครับมาแล้ว
ครับ โอ้ปลากดครับ
สวยครับไซส์สวย
โอเคครับผม นี่ สุดยอดครับแกงส้มครับปลากด ใสใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับ
บายดองได้ออกงานแล้วครับ
เป็นไงครับตายมันไหม
มันครับผม
<laughs> โอเคครับ ครับผมนะค่ำคืนนะครับ พอดีออกมาตกปลาดุกกันกลางคืนครับ ก็เลย นี่ครับ ไม่ได้ตั้งกล้องครับ สายใหญ่ครับ บอยโดนอีกแล้วครับ นี่เรามาหมายเจ้าพระยากันครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับปลาอะไร หลังจาก เยอะปลาดุกไปแต้มหนึ่งครับ โอ้ยปลาดุกน้อยครับผม อ้าวบอยขอภาพนิ่งหน่อยครับผม ใน เล็กใหญ่นับหนึ่งครับผม โอเคครับ สวยงามครับ
ไงนึกว่าพี่โดนไอ้
<laughs>
ปลดคันโดนนี่รอมันนะเนี่ย
ครับวันนี้บรรยากาศก็ ยามค่ำคืนครับวันนี้ ก็เป็นหมายแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ตอนที่อันนี้ไงมันจะตุกลงไง
ครับ ก็มากันก็ครับบอยครับเมื่อกี้เยอะไปครับ ครับวิทย์ครับนี่ ไปบายกล้องหน่อยครับ เพิ่งเลิกงานกันมาครับนี่ครับตายครับ โอเคครับ โอเคเดี๋ยวค่ำคืนนี้เรามาลุ้นกันยาวๆเลย ครับก็เป็นเวลามัน จะ 2:00แล้วครับ ปลาดุกก็ เมื่อกี้ได้ขึ้นมาตัวหนึ่งครับผมได้มาอีกตัวหนึ่งตั้งกล้องไม่ทันครับพอดี สายเข้าครับคุยโทรศัพท์อยู่พอดีเลยครับผม นะครับบรรยากาศ ยามค่ำคืนครับ
ครับ
ครับ ครับค่ำคืนครับต่ายโดนอีกแล้วครับ ลุ้นกันครับว่าปลาอะไร นี่ต่ายยกนิ้วหน่อย นี่ โอเค ครับ
มาแล้วครับ มาแล้ว
เอาละครับพี่อิดโดนแล้วครับถ่ายในน้ำหน่อยไป
ดุกครับดุกครับมาแล้ว
นะจะยกนะหลบนะ
ครับมายกมา โอ้
อ้าว ครับผม ยอดครับ กำลังเพลินๆเลยครับผม เอาแค่สายเสร็จครับไม่รู้ปลาอะไรครับลากวีดเลยตายเบาๆ อ้าวโอ้โห โอ้โหปรากฏครับสายใหญ่ครับ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวใต้ปิดไฟครับเอา นี่ครับผม ไงครับตาย
คิดว่าปลาดุกครับลากเขาเต็มที่เลย
<laughs>
โอเคครับผมทิ้งข้าวเลย
ครับผมโอเคยอดเยี่ยมครับ
โอเคครับ
ครับผมตอนนี้ก็ เป็นเวลา 7 โมงเช้าแล้วนะครับ เตรียมตัวกลับกันแล้วครับผม เดี๋ยวต่ายกำลังเอาผลประกอบการขึ้นมาครับ ว่าเรา ได้ปลามากน้อยเท่าไหร่ครับเดี๋ยวค่อยชมครับนะท่านผู้ชม ต่ายวางนี่โล่งๆนี่ครับผม ครับก็ ปลาดุกครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ไซส์ย่างครับครึ่งโล7 ขีดครับ2 ตัว 3 ตัว
โดนกดนี่เข้าไปมันวิ่งเลย
นี่ครับ โอเคครับ ยังไงครับต่ายวันนี้สนุกไหม
ยอดครับลุกขึ้นแทบไม่ไหวเลยตอนนี้
ยอดครับ <laughs>
เปล่าครับง่วง
จบไปครับกับคลิปตกปลาดุกครับผม แม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็แดดแรงแล้วครับผมก็เตรียมตัวเลิกกลับบ้านกันแล้วครับ7 โมงนะครับ ยังไงแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานสายแทงด้วยนะครับแล้วจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับผม แล้วช่วงนี้โควิดนะครับก็อย่าลืมนะครับ ใส่แมสใส่อะไรนะครับออกหมายออกอะไรกัน เป็นระยะห่างนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ
พี่ตายแบ่งไว้ดิ